ที่สุดของธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ จุดที่น้ำทะเลและน้ำจืดไหลมารวมกันทำให้เราได้เห็นทัศนียภาพได้ทั้งสองฝั่งคือฝั่งทะเลและฝั่งชุมชน และเรายังได้เห็นวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านเดินทางมาสัมผัสเองสักครั้งในชีวิต มุ่งหน้าไปยังชุมชนเก่าแก่ริมน้ำสุดคลาสสิก ชมวิถีชีวิตชาวเล แวะตลาดเช้าอุดหนุนสินค้าชาวบ้าน กินปูม้าตัวใหญ่สดๆจากท่าเรือ นอนโฮมสเตย์ริมน้ำล่องแพดูเหยี่ยวเที่ยวครั้งนี้ถิ่นชาวเลสุขใจปากน้ำประแสจังหวัดระยอง
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองกันนะครับผมซึ่งจุดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางยอดนิยมเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนกลับมาเที่ยวชุมชนปากน้ำประแสอีกรอบหนึ่งเพราะว่าจุดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่านอกจากจะมีชุมชนที่น่าเที่ยวมากๆแล้วเรายังจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวประมงด้วยเดี๋ยวที่แรกเนี่ยเราจะพาทุกคนไปที่ตลาดเช้าปากน้ำประแสกันนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีของ culture ของกินที่แบบหากินยากขายเพียบเลยจะมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวตลาดกันนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับชุมชนปากน้ำประแสกันก่อนเลยดีกว่าซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมายาวนานมากตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วครับผมเพราะด้วยความที่พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากครับผมแล้วก็อยู่ติดกับชุมชนปากน้ำประแสซึ่งต้องบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยสายน้ำผืนป่าโกงกางอุดมสมบูรณ์ทำให้คนที่นี่เนี่ยอาชีพส่วนใหญ่เขาจะทำการค้าขายแล้วก็ทำประมงครับผมอีกอย่างหนึ่งเลยนะที่ถือว่าเป็นเสน่ห์หลักๆของที่นี่เลยก็คือเมืองเก่านี่เราจะเห็นได้จากตึกบานร่ามช่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกราฟฟิตี้ต่างๆด้วยความเป็นเมืองเก่าถ้าคุณมาในยุคปัจจุบันเนี่ยคุณจะได้ความเป็น traditional คุณจะได้ความเรโทรมาถ่ายรูปเนี่ยผมบอกเลยว่าเท่แน่นอนครับผมและถ้าพูดถึงเสน่ห์ของอาหารการกินก็ต้องที่ตลาดเช้าที่เรากำลังจะไปนี่เลยครับจะมีของขายเพียบเลยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
I woke up feeling on top of the world, like nothing's ever gonna bring me Down. This feeling got me flying high as a bird.
อู้ ป้าทำขนมอะไรครับ
ทองม้วนทองม้วนค่ะ
ทองม้วนเหรอ
จ้า
อ๋อเป็นที่เป็นแผ่นกรอบๆอย่างเงี้ยเหรอ
จ้า
ผมลองทำได้ไหม
ได้ครับ
ต้องลงเป็นแบบวงรีอะไรไหม
ไม่ต้องเอาทำไปกินเลย
เอาแต่ทำไปเลยอะ
อ่าหนูทำกินเลย
อ่ะลงมาเลยอะ
อ่าลงไปเลยแล้วไม่ต้องคนค่ะ
เอาปุ๊บ
ใส่ทับไปเลยค่อยๆทับลงไปเลยค่ะ
ป้าดูดุได้เลยนะป้า
เออ เออ
นี่
อ่าไม่ต้องบีบแรงค่ะ มันหนักอยู่แล้ว ไม่ต้องบีบ
อ๋อไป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 
หนูพลิกเลย
พลิกพลิกเรื่อยๆพลิกเรื่อย
จ้าพลิกไปจ้าเออพลิกไป
นี่อ่ะ
จ้า เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ถ้ามันไม่เหลืองเป็นกระเทย
หามันไม่เหลือมันกระเทย
จ้า
โอ้เออต้อง
อ่ะเปิดดูสิ
ฮึบเฮ้ย
อ่าหนูลองกินดูนี่เนี่ยอันนี้ไม่กรอบมากอ่ะหนูเป็นกระเทยหน่อยหนึ่ง
กระเทยหน่อยนึง
แต่ว่าเดี๋ยวพอพอเย็นก็จะกรอบนะ
ต้องพลิกด้านไหมครับ
ไม่ต้องอะค่ะ
กระเทยคืออะไร
มันจะอ่อนมันจะกรอบก็ไม่กรอบจะเหนียวก็ไม่เหนียว
ตอบ อ๋อคือคือกลางๆ
เออเลย
แกนก็ถามป้าไง
เออ เดี๋ยวหนูเอามากินเลย
แกนถามป้าไง
เอากินเลย เอามายกมา ยกมาเลย เออกินเลย
นี่ โอ้ได้แล้วเป็นแผ่นถือว่าก็ก็โอเคอ่ะก็ทำครั้งแรกอ่ะ
ไปเลยเออนั่นแหละ
อู
<laughs> ป้าช่วย
้
ร้อนมาก
ร้อนมาก คืออย่างเงี้ยดูโอเคแต่พอพลิกด้านมาข้างๆปุ๊บอะ คือแบบเอียงอะ
อร่อยมาก
อืม อืม จริงๆแบบกระเทยก็อร่อยนะครับนี่ แบบกระเทยครับ ของรอยของรอย เป็นไงทุกคนกับตลาดเช้าปากน้ำประแสนะครับอันนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำมากๆเลยให้หลายๆคนมานะครับว่าของกินเนี่ยมีเพียบนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นบรรยากาศตลาดยามเช้าที่แบบได้ feel สุดๆไปเลยทุกคนที่นี่เนี่ยอีกอย่างหนึงที่ผมชอบมากๆเลยนะคือพ่อค้าแม่ค้าเพราะว่าเขาเนี่ยใจดีใจดีคือยิ้มกันแทบทุกคนนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปในส่วนของที่พักเรากันบ้างดีกว่าครับ ถ้าพูดถึงที่พักในโซนปากน้ำประแสก็ต้องที่พักที่ผมจะพักในคืนนี้เลยครับก็คือ นี่ครับผม มหาสมุทรซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมล่องแพชมเหยี่ยวด้วยซึ่งผมเนี่ยเคยพักที่นี่มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่า feel เนี่ยมันได้จัดเลยครับผมก็เลยต้องมาซ้ำเป็นรอบสองนะครับนี่ดูสไตล์ซะก่อนนะ มหาสมุทรบูติกโฮมสเตย์ที่นี่มีทั้งหมดแค่เก้าห้องเท่านั้นพร้อมคาเฟ่เล็กๆที่ทำให้เราได้นั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆชมวิวแม่น้ำประแสที่ไหลออกสู่ทะเล ซึ่งห้องที่เราพักวันนี้นะครับจะเป็นห้องพักแบบ Duplex Family สามารถพักได้ถึงสี่คนเลยเหมาะกับทั้งครอบครัวหรือว่ากลุ่มเพื่อนตัวห้องพักเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองชั้น Duplex จะมีบันไดเล็กๆให้ขึ้นไปบนชั้นลอยซึ่งเป็นห้องนอนด้านบนส่วนชั้นล่างก็จะเป็นห้องนอนพร้อมกับห้องน้ำในตัวครับและอีกที่หนึ่งที่สามารถเข้าพักกันได้คือบ้านชานสมุทรที่ถูกดัดแปลงจากท่าเรียบเรือของโรงเก็บอวนของไตเทิมความพิเศษของบ้านหลังนี้คือเป็นบ้านที่ถูกสร้างขึ้นโดยช่างต่อเรือและก็ยังตกแต่งด้วยอุปกรณ์ประมงเหลือใช้ต่างๆอีกด้วยนะครับก็สามารถมาพักกันได้และเดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันครับ และนี่นะครับผมก็เป็นเซตเมนูมื้อเช้าของที่พักนะครับผมนี่มาในเซตปิ่นโตแบบนี้นะครับ
อยากจะรู้ถึงความเป็นมาของคำว่ามหาสมุทรบูติกโฮมสเตย์แห่งนี้ไหมครับ ผมได้นั่งพูดคุยกับพี่ชินมาสักพักแล้วใครที่มาพักที่นี่ต้องหลงรักแน่นอน
ต้องเล่าในอดีตก่อนเลยค่ะประแสเนี่ยเป็นเมืองท่าสำคัญของประเทศไทยเลยเมื่อก่อนอ่ะขนย้ายสินค้ามาจากต่างประเทศหรือว่าสินค้ามาจากหัวเมืองต่างๆเนี่ยค่ะจะต้องมาลงเปลี่ยนเรือกันที่นี่
ครับ
สมัยก่อนเลยอ่ะประแสเนี่ยค่ะมีเรือทัวร์เข้ากรุงเทพนะคะมีโรงแรมมีโรงหนังมีคือแบบเจริญรุ่งเรืองมาก
คือเป็นเรือแบบต่างชาติเข้ามาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือมาต้องมาเปลี่ยนเรือเรือเหล็กอะค่ะ
อ่า
มาเปลี่ยนเรือไม้กันที่นี่แล้วก็ถึงจะเข้าเมืองต่างๆของที่ไทยได้อันนี้คือในอดีตที่เขาเล่าเล่ามาเนาะแล้วก็ต่อไปอ่ะคือเมืองเราก็จากเปลี่ยนเป็นเมืองท่าก็เป็นเมืองประมง
อืม ครับ
ประมงของเราที่เนี่ยมีทั้งประมงเรือใหญ่และประมงเรือเล็กคือสมัยก่อนเนี่ยประแสนี่คือเจริญรุ่งเรืองมากเพราะว่าด้วยความที่เป็นเรือใหญ่เนาะเรือหนึ่งลำอะค่ะ ใช้คนงาน ยี่สิบถึงห้าสิบ คนต่อหนึ่งลำแล้วที่นี่มีเรือแบบ
ครับ
เกือบร้อยลำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาแบบเรือเข้าเขาเรียกคือจอดหงายช่วงหนึ่งที่เขาจะจอดหงายอะคือก็จะคึกคักมากก็จะเป็นแบบเหมือนเศรษฐกิจในนี้ก็คือดีมากคืออย่างที่บอกเมื่อก่อนเป็นเมืองท่าแล้วก็มาเป็นประมงแล้วตอนนี้พอประมงซบเซาของเราเปลี่ยนเป็นเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ
ใช่พอเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยเสน่ห์การท่องเที่ยวของเราอะค่ะก็คือป่าชายเลน
อืม
ธรรมชาติที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ความสวยงามยังยังแบบ เป็นธรรมชาตินะคะไม่ได้ปรุงแต่ง
ครับ
ใช่
ก็หันไปนี่ก็ป่าชายเลนแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะพี่
ใช่ยังยังสมบูรณ์ค่ะอนุบาลสัตว์น้ำยังเยอะนะ
ครับ
ใช่
แล้วก็เห็นบอกว่ามีพวกแบบว่าล่องแพชมเหยี่ยวแสดงว่าตรงนี้ก็น่าจะอุดมสมบูรณ์มากก็คือพอชิฟมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวปุ๊บพี่ซิงก็เลยอ่ะทำที่พักเลยใช่ไหมครับ
ที่นี่เขาเริ่มทำท่องเที่ยว เขาเริ่มแบบเหมือนเปลี่ยนเหมือนชุมชนเปลี่ยนผ่านเนาะเริ่มเริ่มทำท่องเที่ยวแล้วบ้านเราเองเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยค่ะมันเป็นท่าเรือหลังหลังนี้คือมันเป็นท่าเรือเราก็เลยในเมื่อมีท่องเที่ยวต้องมีที่พัก
ครับ ครับ อืม
เราก็เลยโอเคงั้นเราก็รีโนเวทท่าเรือเก่าของคุณพ่อเนี่ยค่ะให้มาทำเป็นที่พักโฮมสเตย์
งั้นเดี๋ยวสุดท้ายให้พี่ซินฝากให้หน่อยได้ไหมครับถึงแบบว่าคนทางบ้านที่อยากจะมาเที่ยวชุมชนปากน้ำประแสว่าเออ มีเสน่ห์ยังไงบ้างน่ามาเที่ยวยังไงบ้าง
อ๋อชุมชนปากน้ำประแสอันนี้นะคะเป็นชุมชนที่ มีความเป็นธรรมชาติสูง ผู้คนค่อนข้างยิ้มแย้มแจ่มใส
อ๋ออันนี้จริงอะ <laughs> ยิ้มทุกร้าน
<laughs> แล้วก็ บ้านถ้าเกิดถ้าเกิดเดินเล่นตามถนนเนี่ยค่ะจะเห็นว่าบ้านเมืองเราค่อนข้างสะอาด
ครับ
ใช่แล้วก็ ด้วยความที่เราเป็นชุมชนค่อนข้างเป็นชุมชนสูงวัยเพราะฉะนั้นก็จะมีการ หยุดกิจกรรมกันเร็วนิดนึงก็คือเหมือนประมาณว่าสองทุ่มทุกคนก็คือเข้านอนกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นคนที่มาที่เนี่ยค่ะได้พักผ่อนอย่างจริงจังเพราะว่าทุ่มหนึ่งสองทุ่มอ่ะ ไม่มีกิจกรรมอะไรให้ทำแล้วคือคุณต้องพักผ่อนแล้ว ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาค่ะเขาจะบอกว่าคือมาที่เนี่ยชาร์จแบตเต็มเลยเพราะว่าเหมือนมาได้พักผ่อนเต็มที่เสร็จแล้วก็
หลีกหนีความวุ่นวาย
กลับไป ใช่ใช่
ก็ได้ฟังจากพี่ซินไปแล้วนะครับว่าที่นี่เนี่ยก็คือเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ต้องการชาร์จแบตมาเติมพลังอยู่กับธรรมชาติให้เต็มที่ก่อนจะกลับไปลุยงานนะครับผมเดี๋ยวต่อไปพาทุกคนไปทำกิจกรรมกันบ้างดีกว่าไปล่องแพเปียกกันครับผมตรงนี้เนี่ยเราจะได้ชมเหยี่ยวกับบรรยากาศชิลๆสบายๆครับนี่จะเป็นไงรอชมได้เลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่กิจกรรมล่องแพชมเหยี่ยวกันครับผมนี่ดูบรรยากาศซะก่อนน้ำสุดลูกหูลูกตาแล้วก็มีป่าโกงกางนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะตกอยู่ที่คนละประมาณสี่ร้อยบาทนะครับผมแต่สิ่งที่ทุกคนได้ทุกคนได้บรรยากาศแบบนี้ข้างข้างหน้าผมเนี่ยคือเหยี่ยวเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเหยี่ยวแดงหัวขาวเหยี่ยวชิคาใครที่อยากเห็นเนี่ยคือสามารถมาล่องแพได้เลยครับตรงนี้เนี่ยเราอยู่ที่จุดจอดด้วยคือใครเนี่ยที่แบบอยากลงเล่นน้ำอ่ะก็สามารถกระโดดลงเล่นได้ หาไหมพี่ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับวิถีชีวิตชุมชนปากน้ำประแสนะครับเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเราไปใช้ชีวิตร่วมกับเขากันมาแบบเต็มที่เลย ไม่ว่าจะเป็นในช่วงตลาดเช้าที่เราไปกินของกินอร่อยๆกันนะครับผมได้เห็นวิถีชีวิตเรื่องราวความเป็นมาต่างๆ รวมถึงกิจกรรมสนุกๆอย่างการล่องแพแบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะใครที่อยากจะมาชาร์จพลังกับธรรมชาติมาอยู่กับธรรมชาติให้เต็มอิ่มสูตรให้เต็มปอดไปเลยชาร์จแบตให้เต็มแล้วค่อยกลับไปลุยงานกันต่อครับผมนี่ซึ่งแน่นอนครับเราพูดถึงระยองเราชมความสวยงามชุมชนต่างๆชมธรรมชาติไปแล้วแต่ แน่นอนครับมาริมทะเลทั้งทีต้องมีในเรื่องของซีฟู้ดเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดูการคัดปูซึ่งปูที่เราคัดเนี่ยเราจะได้กินกันแบบสดๆเลยไปดูกันว่าเขาคัดปูยังไงวิถีชีวิตการทำประมงของคนที่นี่เป็นยังไงรอชมได้เลยครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เราก็กำลังมาชมพระอาทิตย์ตกกันแต่ต้องลุ้นครับผมว่า ฝนจะตกไหมถ้าฝนตกเนี่ยแย่เลยแต่ถ้าฝนไม่ตก วิวก็สวยเลยครับ พี่โอครับปกติเวลาพี่มารับปูเนี่ยพี่ก็จะมารับปูแบบนี้ทุกวันเลยป่ะครับ
เป็นทุกวันครับ
ก็คือพี่ก็จะมีซัพพลายเออร์หลายหลายแหล่งมา
ครับครับ
รับมาจากหลายที่นะครับผม
ครับ
รับเยอะไหมพี่รับที่หนึ่งเนี่ย
รับแล้วแต่ เรือประมงหรือว่าไต่เขาได้มาแต่ละวัน
ครับ
ครับได้ร้อยโลเราก็เอาหมดร้อยโลอะไรเงี้ยครับครับ
โอ้ รับหมดเลย
ครับพอเขาเอาขึ้นมาเราจะ แยกไซส์เป็นไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็กเพื่อว่าเอาไปจำหน่าย เอาไปที่ร้านไปแยกไซส์แล้วจะมีแม่ค้าส่วนหนึ่งเขาจะมารับถ้าเป็นช่วงหน้ามรสุมนี่มันก็จะได้ของจำนวนมากหน่อยครับ
อ๋อเหรอเอาผมเข้าใจว่าหน้ามรสุมนี่คือได้ของน้อยจริงๆคือได้เยอะ
ครับ มันก็จะได้เยอะครับเป็นช่วงมรสุมอะไรเงี้ยถ้าเป็นพวกปูอะไรพวกเนี้ยครับ
หลัก หลักๆก็เป็นปูม้าเนาะที่ผมเห็นนะ
ปูม้าครับเพราะว่าผมทำปูม้าอย่างเดียว
โอ้โห
อ่า
ก็คือตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นแบบเหมือนวิถีชีวิตเลยว่าพี่แบบคนแถวนี้เขาก็จะทำประมงกันเป็นหลักเลยนะ
ครับ
มีไหนๆก็มาถึงที่แล้วนะเดี๋ยวผมรบกวนพี่หยกพาผมมาดูการคัดปูหน่อยแล้วกันนะพี่
ครับ ได้เลยครับดูเลยครับ
อ่ะมาดูมาปูปู ลงจากเรือมา ของที่นี่สดแน่นอนนะครับ
ทุกวันครับเข้าออกทุกวัน
ถึงจุดนี้นะครับพี่เขาเนี่ยก็จะมีสอง option ก็คือเอาปูสดๆเนี่ยไปขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าต่อไปนะครับแล้วก็เป็นร้านของพี่เอง
ใช่ครับ
ซึ่งปูเนี่ยเห็นไหมสดๆเป็นๆเพิ่งขึ้นมาจากเรือที่ร้านเขาเดี๋ยวเราจะตามไปกินที่ร้านพี่เขาด้วยว่ามันจะอร่อยขนาดไหนจะสดขนาดไหนแต่ว่าตอนนี้เรามาดูวิถีชีวิตกันก่อนมาดูการคัดปูกันก่อนพี่เขาทำเร็วมากนะแป๊บเดียวก็คือแบบรู้เลยว่าไซส์ไหนอะไรยังไงนะ
อย่างนี้จะจะโตโตแต่ว่าเขาจะไม่ เขาจะไม่จะโพกเขาเรียกเขาเรียกโพก
ครับ โพก
โพกคือว่านิ่ม
อ่าครับ
เนื้อ คือว่าคุณภาพเนื้อเขาจะไม่ไม่เยอะมันก็จะตกเป็นปูไซส์เล็ก
อ๋อเหรอมีอันนี้คือสามารถคัดได้ตั้งแต่คุณภาพเนื้อปูด้วย
ครับ นั่นจะนิ่มใช่นะครับใช่ครับเนี่ยเขาจะนิ่มเห็นไหมครับ
อ้า
อ่าเขาจะนิ่ม
ว อ่ะไปอยู่นี่ไปเราอะ
ครับ ครับ
ตัวใหญ่ก็จริงอะแต่ว่าพวกนี้เนื้อมาเยอะอยู่นี่ไปอุ้ยเลยดิไข่
ครับ
ไข่เพียบเลยดู
อันนี้จะเป็นไข่นอกนะครับเดี๋ยวเราจะไปแยกส่วนมากเราจะเอา
ว้าว
ไปเขี่ยอีกทีหนึ่งเพื่อจะให้เขา
ครับ
ไปเพาะเลี้ยงหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า ไปอยู่ในพวกแบบคือเหมือนธนาคารปูอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
ใช่ใช่ครับครับ
ถ้าพูดถึงอาหารที่ทำมาจากปูมานะครับเราส่วนใหญ่ก็ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะค่อนข้างคุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่ร้านนี้เนี่ยทีเด็ดเลยเพราะอย่างที่บอกไปครับว่าพี่หยกเนี่ยเขาไปรับปูม้าสดๆมาเองจากเรือเลยและถ้าพูดถึงเมนูแนะนำนะครับผมที่มาถึงระยองทั้งทีต้องสั่งให้ได้เลยก็คือแกงส้มปูผักกระชับตัวนี้เนี่ยเป็นของเด็ดแห่งเมืองระยองเลยและอีกหลายเมนูเลยนะครับที่ผมแนะนำไม่ว่าจะเป็นห่อหมกปูก็ดีหอยจ้อปูเนี่ยคือเนื้อแน่นมากๆพวกอาหารแปรรูปต่างๆที่พี่เขาทำไว้ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากปูเนี่ยที่นี่พี่เขาก็มีขายด้วยนะครับใครที่ชอบกินปูเป็นปู lover ร้านนี้ร้านน้ำปิงปูเป็นจังหวัดระยองถูกใจแน่นอนครับ
ที่นี่คือปูจะเต็มนะไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดปูโอปูนึ่งนะครับผมแล้วก็มีหอยจ้อปูด้วยแต่ว่าอันนี้เหมือนจะเป็นน้ำพริกน้ำพริกอะไรไม่แน่ใจพี่หยกครับ เออ อันนี้อะพี่คือน้ำพริกอะไรอะครับ
อันนี้น้ำพริกไข่ปูครับ
อ๋อน้ำพริกไข่ปู
ครับ
ก็กินกับพวกผักเลยใช่ไหมครับ
ผักครับผม
อ่า
อันนี้จะทำมาจากไข่ปูล้วนๆเลย
อ๋อครับ ไหนดูสิ โอ้มีมันจะมีพวกเนื้อปูด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับไข่ปูปนกับเนื้อปูครับ
โอ้ดูดิ
เป็นอาหารท้องถิ่นของทางบ้าน
น่ากินจัด เดี๋ยวต้องลองหน่อยแหละแล้วก็ไอ้แกงส้มอ่ะพี่เห็นบอกว่าใช้ผักอะไรของระยองนะ
อ่าเป็นแกงส้มผักกระชับครับ
ผักกระชับผักกระชับคืออะไรอะพี่
ครับ ผักกระชับนี่จะเป็นผักท้องถิ่นที่ว่าจะเกิดตามท้องนาเวลาสมัยก่อนหน้าที่ว่าเขาเกี่ยวข้าวเสร็จ แล้วก็ทำนาทำนาเสร็จเนี้ยแล้วจะมีผักตัวเนี้ยมันจะงอกขึ้นมา
อืม
แต่สมัยเนี้ยการทำนาเขาน้อย เลยเขาแต่เดี๋ยวนี้เขาจะมีเป็นการปลูกขายแล้ว
ครับ
ครับ
อ๋อคืออันนี้คือหากินยาก
หาได้เฉพาะที่หมู่บ้านทะเลน้อย อำเภอแกลงอ่าผักผักชนิดเนี้ยครับ
อ๋อ เออ คือใครอยากจะมากินแกงส้มผัก
ผักกระชับ
ผักกระชับตัวนี้ต้องมาที่นี่เท่านั้น
ครับ
สำหรับทริปการมาท่องเที่ยวในระยองของเราในทริปนี้นะครับก็มาพร้อมกับคันนี้เลย Isuzu D-Max Highlander นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นตัว สองจุดสอง Max Force มีการพัฒนามาจากตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแรงขึ้นนะคันนี้แรงบิดเนี่ยก็มากขึ้นแถมประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยเพราะว่าแรงม้าตัวนี้เนี่ยได้เพิ่มขึ้นมาถึง สิบสาม แรงม้านะครับแรงบิดเนี่ยได้เพิ่มมา ห้าสิบ นิวตันเมตรแถมตัวนี้ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในเรื่องของการขับขี่แล้วก็ช่วงล่างต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าทาง Isuzu D-Max เนี่ยเขาทำมาได้โอเคอยู่แล้วนะครับแต่ในช่วงออกตัวเนี่ยคือผมรู้สึกได้เลยว่าแรงบิดเนี่ยมันมีความแรงมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็ปรับให้แรงบิดในช่วงออกตัวเนี่ยมากขึ้นถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายซิ่งถูกใจแน่นอนครับผมคันนี้ซึ่งให้พูดโดยรวมเลยนะคันนี้ถือว่าเป็นกระบะสี่ประตูที่มีการปรับมาใหม่แล้วพัฒนามาแล้วผู้ชายหลายๆคนเนี่ยชอบแน่นอนแกร่งพร้อมลุยนะครับผมสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้เลยครับ และหากใครนะครับที่อยากจะสัมผัสถึงวิถีชีวิตของชาวปากน้ำประแสเนี่ยผมอยากแนะนำจริงๆนะให้ลองมาเองนะครับผมมาสัมผัสถึงวิถีชีวิตความ slow life ของที่นี่เป็นอะไรที่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองให้ได้นะครับผมแล้วก็วันเดียวเที่ยวได้แน่นอนครับ
บูโกหัวจุก
ลงน้ำไหมพี่
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ดู เหยี่ยวอย่างเยอะอะครับ นี่เมื่อกี้เข้ามาใกล้แพกว่านี้กันนะ
ไหนมันบินยังไงเหยี่ยวมันบินยังไง
ตอนแรกมันเข้ามาใกล้กว่านี้แต่มันมีคนโบกไม้โบกมือไงมันเลยหนีไปหมดเลย
ใครวะ
ผมนี่แหละผมนี่แหละ
ลุงอันนี้ลุงทำอะไรอ่ะลุงกำลังม้วนลอกอยู่ลูกทำอะไรลุงก็ไปตักอะไรเนี่ยล่อมึกล่อมึก
So Don't you lose yourself when you're looking for your lover. When all the cards are dealt, yeah, everybody's gonna want you. So don't you lose yourself. So don't you lose yourself. So don't you lose yourself.